อากาศ รอบๆบ้าน อากาศเย็นสบายค่ะ ไม่ถึงกับหนาวเนาะไม่หนาวเหมือนวันไอจะได้นำส่งนะคะ นาทีของเราก็จะได้ขึ้น นี่นาทีก็ยังไป เรื่อยกำลังใจให้เพื่อนๆเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ดีใจที่เราตั้งใจ ทำเนาะค่ะ แล้วก็ อยู่ใน เขียวค่ะ เขียวอยู่ค่ะ นะคะเพื่อนๆเนาะค่ะ ป้าก็อยากจะลองใส่เพลงดูเหมือนกันเนาะเผื่อยอดวิวจะได้ เยอะๆ AI จะได้นำส่งนะคะ นาทีของเราก็จะได้ขึ้น นี่นาทีก็ยังไป เรื่อย ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ วันศุกร์ไอจะได้นำส่งนะคะ นาทีของเราก็จะได้ขึ้น นี่นาทีก็ยังไป เรื่อยก็ อยู่ใน เขียวค่ะ เขียวอยู่ค่ะ แล้วก็ อยู่ใน เขียวค่ะ เขียวอยู่ค่ะ นะคะเพื่อนๆเนาะค่ะ ป้าก็อยากจะลองใส่เพลงดูเหมือนกันเนาะเผื่อยอดวิวจะได้ เยอะๆค่ะเพื่อนๆเนาะค่ะ ป้าก็อยากจะลองใส่เพลงดูเหมือนกันเนาะเผื่อยอดวิวจะได้ เยอะๆเราก็ต้องทำงานส่ง AI เนาะค่ะ รอ AI ประมวลผล ค่ะทุกอาทิตย์ไปเนาะ แดชบอร์ดของป้าศิริลักษณ์ค่ะ มีธุระที่จะต้องเดินทางเข้า ตัวจังหวัดเนาะค่ะ ก็มีนัดกับคุณหมอค่ะ หลานมีนัดกับคุณหมอค่ะเพื่อนๆรู้แล้วนะคะ ตื่นเช้ามาเพื่อนๆอย่าลืมกินน้ำนะคะ กินน้ำก่อนเลยอันดับแรกเพื่อ กระตุ้นการ เรื่อยๆค่ะ ทีละเล็กทีละน้อยไลค์ก็ไลค์แล้วค่ะไลค์แล้วค่ะ ไลค์อาทิตย์ละประมาณ3 วันเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ วันหยุดหลายจะใส่เพลงเนาะมือใหม่ทั้งหลายถ้าจะใส่เพลงก็ ใส่ได้เรื่อยค่ะ ทีละเล็กทีละน้อยไลฟ์ก็ไลฟ์แล้วค่ะไลฟ์แล้วค่ะ ไลฟ์อาทิตย์ละประมาณ3 วันเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ ทำงานของลำไส้นะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็ วันหยุดหลาย ทำงานของลำไส้นะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็ วันหยุดหลาย วันหยุดหลายเนาะค่ะแต่เรา ให้ดูว่ามันเป็น ต้นฉบับอะค่ะถ้ามันขึ้นว่าเป็น ต้นฉบับก็ใช้ได้นะ ค่ะ ก็ เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยก็แล้วกันเนาะค่ะ ค่ะวันนี้ก็ อากาศ รอบๆบ้าน อากาศเย็นสบายค่ะไม่ถึงกับหนาวเนาะไม่หนาวเหมือนวันนี้เนาะค่ะแต่เรา ให้ดูว่ามันเป็น ต้นฉบับอะค่ะถ้ามันขึ้นว่าเป็น ต้นฉบับก็ใช้ได้เราก็ต้องทำงานส่ง AI เนาะค่ะ รอ AI ประมวลผล ค่ะทุกอาทิตย์ไปเนาะ แดชบอร์ดของป้า ก็ดีใจที่เราตั้งใจ ทำเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเช่นเดียวกันค่ะวันนี้ขอตัวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนนะคะเพื่อนๆวันนี้ไม่ค่อยหนาวค่ะ ค่ะอากาศกำลังเย็นสบายเลย นี่ค่ะ ทำงานของลำไส้นะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็ ทำงานของลำไส้นะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็ วันหยุดหลายเราก็ต้องทำงานส่ง AI เนาะค่ะ รอ AI ประมวลผล ค่ะ ทุกอาทิตย์ไปเนาะ แดชบอร์ดของป้าจะใส่เพลงเนาะ มือใหม่ทั้งหลายถ้าจะใส่เพลงก็ ใส่ได้ AI จะได้นำส่งนะคะ นาทีของเราก็จะได้ขึ้น นี่นาทีก็ยังไป เรื่อยจะใส่เพลงเนาะ มือใหม่ทั้งหลายถ้าจะใส่เพลงก็ ใส่ได้ ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะ มีช่องใหญ่แนะนำนะคะ เพื่อนๆถ้าเราค่ะ เพื่อนๆ เนาะค่ะ ป้าก็อยากจะลองใส่เพลงดูเหมือนกันเนาะเผื่อยอดวิวจะได้ เยอะๆวันนี้ เรา ชาวครีเอเตอร์เราก็ต้องทำงานส่ง AI เนาะค่ะ รอ AI ประมวลผล ค่ะ ทุกอาทิตย์ไปเนาะ แดชบอร์ดของป้าเนาะค่ะ แต่เรา ให้ดูว่ามันเป็น ต้นฉบับอะค่ะ ถ้ามันขึ้นว่าเป็น ต้นฉบับก็ใช้ได้นะป้าศิริลักษณ์ค่ะ มีธุระที่จะต้องเดินทางเข้า ตัวจังหวัดเนาะค่ะ ก็มีนัดวันนี้ เรา ชาวครีเอเตอร์ก่อนนะคะ เพื่อนๆ วันนี้ไม่ค่อยหนาวค่ะ ค่ะ อากาศกำลังเย็นสบายเลย นี่ค่ะ นะคะเพื่อนๆ เนาะค่ะ ป้าก็อยากจะลองใส่เพลงดูเหมือนกันเนาะเผื่อยอดวิวจะได้ เยอะๆก็ดีใจที่เราตั้งใจ ทำเนาะค่ะ ป้าศิริลักษณ์ค่ะ มีธุระที่จะต้องเดินทางเข้า ตัวจังหวัดเนาะค่ะ ก็มีนัดเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะ มีช่องใหญ่แนะนำนะคะ เพื่อนๆถ้าเรา ก็ดีใจที่เราตั้งใจ ทำเนาะค่ะ ถูกแล้วนะคะ ตื่นเช้ามาเพื่อนๆอย่าลืมกินน้ำนะคะ กินน้ำก่อนเลยอันดับแรกเพื่อ กระตุ้นการ ป้าศิริลักษณ์ค่ะ มีธุระที่จะต้องเดินทางเข้า ตัวจังหวัดเนาะค่ะ ก็มีนัดก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยก็แล้วกันนะคะ ป้าก็จะกับคุณหมอค่ะ หลานมีนัดกับคุณหมอค่ะ เพื่อนๆค่ะ ก็ เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยก็แล้วกันเนาะค่ะ ค่ะ วันนี้เราชาวครีเอเตอร์ก็ อยู่ใน เขียวค่ะ เขียวอยู่ค่ะ เรื่อยๆค่ะ ทีละเล็กทีละน้อย ไลฟ์ก็ไลฟ์แล้วค่ะ ไลฟ์แล้วค่ะ ไลฟ์อาทิตย์ละประมาณ 3 วันเนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะ ก็ดีใจที่เราตั้งใจ ทำเนาะค่ะ ก็ดีใจที่เราตั้งใจ ทำเนาะค่ะ ก่อนนะคะ เพื่อนๆ วันนี้ไม่ค่อยหนาวค่ะ ค่ะ อากาศกำลังเย็นสบายเลย นี่ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยกันแล้วกันนะคะ ป้าก็จะไปเรื่อยค่ะ ทีละเล็กทีละน้อย ไลฟ์ก็ไลฟ์แล้วค่ะ ไลฟ์แล้วค่ะ ไลฟ์อาทิตย์ละประมาณ 3 วันเนาะค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ ก็จะใส่เพลงเนาะ มือใหม่ทั้งหลาย ถ้าจะใส่เพลงก็ ใส่ได้ ป้าสิริลักษณ์ค่ะ มีธุระที่จะต้องเดินทางเข้า ตัวจังหวัดเนาะค่ะ ก็มีนัดก็จะใส่เพลงเนาะ